เอาละบ่
โอ้เบิ่งมันตัดเขาเป็นตะปวดเอวเด้อวะ ยังมาแรงมาตีเดียวบ่น้อยเอวเนาะ
เสียงเมือง เสียงเมือง
ต้องกินเนาะ เจ๊หรอ
เอาละบ่
เอาเลย
เอาละบ่เอาไหม
ว้าย
เข้ามา
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ก็พบกันอีกคือเก่าครับผม ครับช่องบ่าวชิตคนบ้านดงเด้อ พาพี่น้องมากิน ย่างปลาหมึกครับ ย่างเป็นเทื่อที่สองกันแล้วย่างปลาหมึกก็ได้พี่น้อง
ครับบักแตงครับครับ
แต่ว่ามื้อนี้มากับบ่าวโจ๊กครับบ่าวโจ๊กว่าอยากกินฝีมือน้ำจิ้ม รสเด็ดๆจากบ่าวชิตว่าท่านนี่ครับเตรียมมา
เออ
ราดเลยครับผม
เออ อ๋อ
นี่
โอ้ย
แบบจวดครับ แดงๆจวดๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าครับผม ฟังเสียงเครื่องตัดหญ้าเพิ่นตัดเขา มันนี้ก็แจ่มคือเก่าล่ะครับมีพิเศษขึ้นมาเนี่ยคือผักขามันสิมันเข้ากันบ่ล่ะ ถ้าผักขากับสตอครับผม
สตอครับ
สตอยาดับกลิ่นปาก มีบักแตงสลัด แซ่บๆน้ำกันพี่น้องมาครับผม
เอาบ่
เอาเอ้ยตะวันนี่ครับ
กัดเบิ้ง
แนวแดงๆนี่ บ่ได้ ซอยครับ เอาตัวไผตัวมันเลย
น้อง
ไม่แตก
นี่ครับพี่น้องเบิ้ง
ได้น้ำจิ้ม
ครับ ปรุงเป็นจำครับ
ได้หรอ เนี่ยมันใส่กันกันน่ะ
กินไปนำกันเลย
มอมเลือดเลือดแล้ว นี่มันดีวะหัวเขียวๆเนี่ย ว้า กัดไปคำหนึ่งเบิดไปเครื่องตัวแล้ววะ
คักคักคัก โอ้ยมันกินแซ่บครับผม ย่องครับเบิ้ง
ตรวจพี่น้อง
แดงแดงอุ้ยหุย ยังไง คักบ่
สุดยอดเลย
แล้วสิเฮ็ดเมียงนะครับพี่น้องนี่ เมียงเมียงเคยกินเมียงบ่ เมียงครับพี่น้องเมียงเมียง
เดี๋ยวสตอให้น้ำ
นี่ น้องครับเบิ้ง เมียง
พริกแดงๆ
ตามด้วยผักซิดรู้จักผักซิดบ่
ยังบ่ติด
ผักสลัด
เฮ้ยเยอะบ่เคย
ครับพี่น้อง
นี่ผมพี่ข้างตาบ่
โอ้ยแซ่บคักพี่น้องครับมาน้ำกันครับจวด
ปากกาใส่น้ำจะหน่อย นั่นไหนก็เฮียดีเนาะ
ครับ
เพิ่นยังมันก่อนดิ
ปีกดากมัน
<laughs> มันสิว่าปีกมันซั่นดอก กินมาแต่โดนแล้วก็ยังบ่รู้จักคำตอบว่าเขาเอิ้นหยังมันเนี่ย
ดากมันเนี่ย
อันนี้แนวผ้าลอยน้ำคีบมันบ่มันปลา
แต่หนวดเขาก็ยังว่าหนวดอยู่เนาะอันนี้เขาว่าหยัง
ครับ
นี่ครับพี่น้องหนวดปลาหมึก จวด ตามในผักน้ำปีครับ เป็นแบบซูชิก็ได้ครับพี่น้องนี่ พัน เอาเขามัดคำเลยนะครับ
ไม่รอดพี่น้อง
จับครับ
หกบัวเลย
น้ำจิ้มรสเด็ด
ปีกกระโดดมันจะเข้าปากบ่หลม แบ่งเกินกันหน่อย
จุกเลยครับพี่น้อง มึงนะครับ ยังครับยัง กินน้ำกันครับ
ต่อเลยครับ
ต่อ
หมูแตกแล้วมัน
โอ้ เออ โอ้ยคัก คัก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 เบาคิดคัก
เป็นไง
คักนี่เพิ่นว่าแซ่บ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยครับพี่น้องเย็นสบาย
ไม่แต่เปิดร้านได้ปะ
คัก นี่ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เมียงครับพี่น้องเมียงเมียง โอ้
เด้อ
ครับ โอ้
รสจัด
ใจ ไอ้ที่กินเมียงก็ได้เด้อครับมักแบบเมียงก็ได้มักแบบนี่ก็ได้
พริกแดงๆพี่น้อง
เออ
จาก หน่อยข้าง
กินน้ำกันครับพี่น้อง
โอ้ คักระบาด แสบเจ้าเจ้าแล้ว
เออ ปวดเอวได้บัด ไม่ต้องเก่ง
โอ้คักก็มือกินหมึกสมดีเว้ยคัก เผ็ดไหม โอ้การบักจำบักแจงขันไม่ได้ครับ เผ็ด
จิ้มอย่างแซ่บเลย
สูตรลักตัว เน้นปลาแดก เน้นๆแต่ว่าขาดบ่ได้คือสูรส
<laughs> ใส่หลายๆ
สูรสนี่ขาดบ่ได้สูรสนี่ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
อู้
อืม อืม
คักคัก
ต้องเป็นซีฟู้ด
พูดสิ
ของแท้ อืม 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 เนื้อไหลไข่ย่อย หรือว่าของแท้เลย เนื้อไหลเนี่ย มาแล้วครับ
สู่ต่อพี่น้อง
บ่ไหวเด้ ไหวเผ็ดครับ
น้ำเบิด
โอ้ แซ่บครับครับผักกระเบิดพอผัก เนี่ย
เอาผู้เดียวได้ป่ะ
เอา เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ เมียงเมียงเมียง
แบ่งครึ่ง
เมียงเอา นี่ แต่เสียบครับ
กลุ่มพากันใช้อะไร
เอาผักซีดกินน้ำเนี่ยผักซีดแกมผักซีดครับพี่น้อง เป็นไง โอ้ยขัด
บ่แซ่บไปหาหมอหันพุ่นมา
เป็นยัง
บ่แซ่บ
อ๋อเป็นตรวจภายในเหรอ
ตัวอะไร โอ้ มันก็เหมือนแต่บุ ถือน้ำไหมปลาหมึกสดอีหลีวะ
อือ
หมกใจวะ
คักวะ
อันนี้เพิ่นว่าเผ็ด เขาว่าเผ็ดเขาจะว่ามาม่า มาม่ายังเกาะ
มาม่าเผ็ดบ่
มาม่าเผ็ด มาเลเซีย
เนี่ย
ว่าคักก็หนีบ่หั่น มันสิแม่นบ่สิลองมึงอยู่บ่
ลองเบิ่ง ลอง ลองมึงลองเบิ่ง
โอ้ เป็นตาไหวบ่ล่ะ ลองอยู่ลองบุเลยจังหัว บุเลยช่องจังป๋อง
โอ้ บุละหอม
เออ
บุละหอมสองสองบ่ไหวเลยบ่าวกิน
เรื่องตัวสุดท้ายพี่น้อง
เผ็ดให้ ปิดจอบครับมื้อนี้
สู่ผู้เดียวพี่น้องเหลือตัวเดียวบาจบถอยแล้ว
เผ็ดครับ แต่แซ่บครับ โอ้ยปุ่มผัก ว่ามันรถเกี่ยวว่ามันรถสีเขา
รถเกี่ยวแล้วเขา ทำอย่างนี้เลยพี่น้อง
ยัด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 อี
มันแดดร้อนมันเริ่มเผ็ดอยู่นะ
เผ็ด ของแท้ ทีเด็ด
แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องลงหน้าบรรยากาศยามแลงครับ
พาลองมาม่าเผ็ดนี่เด้อ
ลองมาม่าเผ็ดบ่ เดี๋ยวมาลุ้นก่อน
ผัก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 
ต้นพริกเต็มข้างนึงมา พอดี ครับนี่พอดีอิ่ม
อู้
สุดท้ายตอนนี้ชุบเขาเทเดียวหลด
อ๋อ แซ่บน้ำบ่ครับพี่น้อง จังไหนครับ เอาจัด จำน้ำนิดดิ นี่ เด็ดแซ่บ แก้วแซ่บครับ ได้ไปกินเขาบางเที่ยงหลายหมด
บอกตัวว่า มีอย่างปลาหมึกอยู่
อัดเขาบางเที่ยงนี่หลายฮะ
ก็ว่าอิ่มเนี่ยอิ่มไว้
แม่น คือพี่น้องครับเบิ้งครับ
เกลี้ยงตับพี่น้อง
เหลือแต่เกียงตับเลยครับเหลือแต่ผักซิดครับผักสลัดเด้อครับพี่น้อง เหลือแต่ผักสลัด ครับ นี่ครับ แซ่บครับ เดี๋ยวพาลองมาม่าเผ็ดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
โอ้
เป็นไง
แซ่บพี่สมแล้ว โอ้หอนเลย
เผ็ดยังบ่เซาเฮือนอยู่
โอ้ อะไรเคยย่อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ ครับผมกับบ่าวโจกมานี่ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
มา
กดไลค์
เอาเครื่องสูบน้ำพี่น้องมานี่ เมื่อนั้นมาสูบไปมื่อนี้มาเอาเครื่องสูบน้ำ เลยย่างปลาหมึกมาสู่บ่าวโจก หาบ่าวโจกมาจมเครื่องสูบน้ำซอยกัน ที่นี่ก็ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
ส่องบ่าวชิตคนบ้านดงเด้อครับ
กับช่องบ่าวโจก
ฝาก พาเลาะ
คนพะเลาะ ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์พาเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาสองคนเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับผมขอบคุณครับ
ทุกคนสวัสดีครับ